พ่อ
อืม
ถ้าเกิดว่า ไอ้ที่ล้างมือผู้ใหญ่มันก็กระจกสูงไป
อืม
ล้างมือเด็กก็กระจกเตี้ยไป
อืม
แล้วมันจะใช้อันไหน
<laughs> เอาอันไหนก็ได้ถนัดอันไหนก็ไปอันนั้นแหละ
มันไม่มีอันไหนถนัดเลย
อืมทำไมอ่ะ ของผู้ใหญ่ก็สูงไป
ใช่
ของเด็กก็เตี้ยไป
ใช่
แสดงว่าแกเนี่ยไม่พอดี
ใช่
ไปเล่นของเล่นกัน
มันยากแล้วเหรอ
แม่ อือหือแม่ต้องถามแม่แล้วว่าถ้าเกิดพี่พงษ์มาเราไปเล่นของเล่นได้ไหมแม่บอกว่าได้
เออเอาบ่อนี่น้ำตาลมาเลย จะไปเล่นไหมมานั่งก่อนก็ได้ลูกอย่าเพิ่งไปเล่น
ไม่เอาไปเล่น
เบาะน้ำตาลมันค่อยใหญ่เอามาอีกอันนึงว่าน
เอามาอีกอันหนึ่งได้ไหม
เอามาอีกดิ
โอ้ย ไปทับอีกด้านหนึ่ง
ไปแล้ว